สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูพลังงานของ DM กันนะคะ เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอก ดี เอฟ หรือมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นกับเขานะคะ เขาหวังว่าเขาจะได้รับข่าวดีบางอย่าง แต่ยังบอกคุณไม่ได้ และเขาหวังว่าเขาจะได้แชร์ข่าวดีนั้นกับคุณนะคะ เขาบอกว่าคุณน่ะสื่อสารกับเขาผ่านทางเพลง ผ่านทางเสียงเพลง DM และ ดี เอฟ คู่นี้อาจจะมีการสื่อสารส่งเพลงกันไปกันมานะคะ เขาบอกว่าชีวิตของเขาอ่ะ ตอนนี้มันยังแบบว่าวุ่นวายอยู่ ยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ และเขาบอกว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง หรือเราจะได้เจอกันอีกครั้งนะคะ เขาบอกว่า I love you เขารักคุณค่ะ และเขาบอกว่า I wish I could take back my words ก็คือสิ่งที่เขาเคยพูดอะไรให้คุณเสียความรู้สึกหรือว่าทำร้ายจิตใจคุณอะเขาบอกว่าเขาอยากจะขอโทษ เหมือนกับว่าเอาคำนั้นกลับมานะคะ และไพ่ใบต่อไปก็บอกว่า love yourself first ก็คือมันขึ้นกลับหัวนะ ก็แปลว่าเขายังไม่เรียนรู้จากการรักตัวเองเท่าที่ควรนะคะ และไพ่ใบต่อไปก็บอกว่า true love this is the romance of a lifetime ก็คือเขารู้ว่ารักครั้งนี้เป็นรักแท้ และเป็นรักที่หนึ่ง มันจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในชีวิตของเขาอะ่ะ อืม เขารู้นะคะ romantic feeling เขาบอกว่าเขามีความรู้สึกโรแมนติกกับคุณ ความรู้สึกครั้งนี้มันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงที่เขาอยากจะดำดิ่งลงไปค้นหามันนะคะ คือแบบมันคู่ควรกับการค้นหา เออ แล้วเขาบอกว่าเขาอ่านทุกข้อความของคุณนะ อืม เขากำลังเรียนรู้จากการค้นหาตัวตนและจิตวิญญาณของเขา ค่ะ แล้วเขาบอกว่าคุณคือบ้านของฉัน คุณและฉันน่ะไม่ perfect แต่ว่าเราทั้งสองคนน่ะ perfect เวลาที่เราอยู่ด้วยกัน <laughs> น่ารักนะคะ เขาบอกว่า please don't give up on us ก็คืออย่ายอมแพ้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ขอให้สู้ ขอให้ช่วยกันแบบเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอะอืมคำว่าตลอดไปอ่ะยังไม่มากพอสำหรับเรามันคือคำว่านิจนิรันดร์นะคะ เขาไม่เคยรู้เลยว่าความสุข ความปรารถนา ความพึงพอใจเนี่ย มันจะรวมตัวอยู่กันได้ในคนคนเดียวกัน แบบว่าฟิตแบบ perfect มากในตัวคนคนเดียวนะ คุณคือคำตอบทั้งหมดของชีวิตเขา และเขาอยากจะอธิบายบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้ฟัง ถ้าคุณมีคำถามอะไรในใจที่อยากจะถามเขาอะคำตอบก็คือใช่ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน DM คนนี้ก็คืออ่ามาจากประเทศอเมริกานะคะ เป็นคนที่อาศัยหรือมาจากประเทศอเมริกา ก็อาจจะมีสัตว์เลี้ยงหรือเป็นคนที่รักสัตว์นะคะ ราศีอาจจะเป็นราศีเมษหรือชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลมนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวกับ DM คนนี้ก็คือเลขเก้าหรือไม่ก็เลขหกค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็เสร็จแล้วเป็นคลิปพลังงานของ DM นะคะ ของวันนี้ดูแล้วเขาต้องการกำลังใจอย่างมากเลยทีเดียวเลยนะคะ แล้วหากชอบหรือว่าตรงกับใครคนไหนก็กดถูกใจ คอมเมนต์ กดติดตามเกรซได้ด้วยนะคะ มีดูดวงส่วนตัวด้วยนะ หากสนใจดูดวงก็ติดตามเกรซส่งข้อความส่วนตัวมาได้ทาง ไอ จี ก็ได้นะคะ แล้วก็ TikTok YouTube ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ